ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 คืนนี้บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้บาเยิร์นมิวนิกเกมนี้จะได้ซาดิโอมาเน่กลับมาจากการลงโทษ และได้เอริกแม็กซิมชูโปโมติงกลับมาอีกคน แต่ยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนาม11ตัวจริงที่คาดของบาเยิร์นมิวนิกมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์แดนหลังใช้เบนจามินปาวาวดาโยอุปาเมกาโนมัตจายเดลิกอันฟอนโซเดวิสแดนกลางใช้โจชัวคิมมิชลีออนโกเรสกาและลีลอยซาเน่3ตัวรุกใช้แม็กซิมชูโปโบติง จามาลมูเซียล่าคิงซี่โคมาน ความพร้อมก่อนเกมของแมนซิตี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีตัวเจ็บ รายชื่อ11ตัวจริงที่คาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในแผน 3-4-3 ผู้รักษาประตูเป็นเอดิสันแดนหลัง 3 คนใช้อาคันจิ รูเบนดิอาร์ต นาธานาเก้แดนกลางใช้เควินเดอร์บอย โรรี่ อิคายกุนโนกัน และจอห์นสโตน แดนหน้า 3 ตัวรุกใช้เบนาโนซิมวา เอลริงเบลฮาแลนด์และแจ็คกิริสทีมนี้คาดว่าแมนซิตี้เอาชนะไป2-0 ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ